พายุฤดูร้อนในพื้นที่ภาคเหนือส่งผลให้ปัญหาฝุ่นควันหลายจังหวัดภาคเหนือคลี่คลายนะครับเหลือเพียงพื้นที่ที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 ยังอยู่ในระดับสีแดงเพียงไม่กี่พื้นที่เท่านั้นนะครับแต่ว่าไฟป่าที่ยังเกิดขึ้นก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้ฝุ่นควันสะสมเพิ่มขึ้นครับ สภาพท้องฟ้าจังหวัดเชียงใหม่ช่วงเช้าวันนี้ยังมีเมฆปกคลุมหนาแน่นนะครับหลังจากเกิดพายุและฝนตกในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้ทำให้ปริมาณฝุ่นควันที่ปกคลุมพื้นที่มานานหลายสัปดาห์เริ่มคลี่คลายสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษ 4 สถานีในจังหวัดเชียงใหม่มีเพียงสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่ค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับส่วนอีก 3 สถานีคุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลางครับ ขณะที่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ปรับแผนเสริมกำลังชุดลาดตระเวนดับไฟป่าพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หลังจากเกิดไฟป่าหลายจุดพร้อมกับทำแนวกันไฟป้องกันการลุกลามนะครับ ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดลำปางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางส่งมอบเครื่องเป่าลม 400 เครื่องสนับสนุนการปฏิบัติงานหมู่บ้านเสี่ยงภัยไฟป่าในพื้นที่ 13 อำเภอของจังหวัดลำปางเพื่อให้การป้องกันแก้ไขไฟป่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะที่สถานการณ์ไฟป่าดีขึ้นตามลำดับล่าสุดไม่พบจุดความร้อนในพื้นที่ส่วนคุณภาพอากาศก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเช้าวันนี้สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษในภาคเหนือตอนบนเกือบทั้งหมดมีค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพมีเพียงตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนที่ค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ข้อมูลภาพจากดาวเทียมเฝ้าติดตามสถานการณ์ความเสี่ยงพื้นที่เกิดไฟป่าโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือว่าจิสด้าระบุนะครับว่าวันที่ 22 ถึง 28 มีนาคมจังหวัดเชียงใหม่ตากและน่านเป็น3พื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าสูงสุดเนื่องจากอุณหภูมิสูงขึ้นและสภาพพื้นผิวแห้งแล้งนะครับอาจจะทำให้เกิดประกายไฟได้ง่ายครับ